เมื่อกี้รถไฟเพิ่งผ่านมา จะพูดใหม่แล้วนะ อืมวันนี้นะ ตอนเช้าเราได้มีโอกาสได้ไป ไหว้พระนะคะ แล้วก็ พอตอนเช้าไปไหว้พระที่เอ่อถ้ำเสือ แล้วเราก็ได้ไปถ้ำกระแสนะคะเอ่อตรงรถไฟสายมรณะนะคะ ที่เอ่อคนรู้จักกันค่อนข้างคิดว่าน่าจะรู้จักกันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แล้วก็เอ่อตอนไปเนี่ยก็เราเดินตรงรางรถไฟเลยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะในความรู้สึกมันไม่ไม่ลำบากอะค่ะมันสนุกมันแบบท้าทายนะคะ แล้วก็เห็นเขาเล่นน้ำกันก็สนุกดีอยากเล่นด้วยแต่ก็นะเล่นไม่ได้ อืม แล้วก็พอ เราเดินตรงไปสายตรงรถไฟนะคะ <coughs> ก็ไม่ไกลมากประมาณ สี่ร้อยกว่าเมตร อืม ใส่ส้นสูงไปด้วย เก๋มาก เนาะ แล้วทีนี้เราก็ได้ไปเข้าไปในถ้ำถ้ำกระแสนะคะ แล้วก็ได้ไปไหว้พระนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ เย็นนิดๆอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ส่วนมากที่ที่เห็นตามที่ขับรถมาก็จะเป็นประมาณว่า จะเป็นวัดที่เขียนว่าวัดถ้ำวัดถ้ำซะส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแบบเสือ อะไรอย่างเงี้ยที่ก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควร แต่เราก็ไม่ได้มีเวลาไปหลายที่ก็ไปตรงนี้พอเราไปถ้ำอ่ากระแสเสร็จแล้วนะคะ เราก็กำลังจะเดินทางตอนนี้กำลังจะไปน้ำตกกันนะคะ เดี๋ยวเอาคลิปต่อไปมาให้ดูมีแค่นี้ก่อน โอเค